สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับช่องขุนเดชพากิน Channel ครับผม มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับขุนเดชครับผม มื้อนี้หลังจากตื่นอาบน้ำอาบในครับผม ไปธุระแล้วกะกลับมากินข้าวครับผม มากินข้าวเฮือนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มีเมนูครับผม นึ่งปลาครับผม นึ่งปลาพ่อใหญ่ช่างเนาะครับเนาะ เพิ่นเอามาฝากนะครับเนาะ ปลาน้ำศรีสงครามเด้อพี่น้องนี่ นึ่งครับผม เมื่อคืนมาคั่วเอือบไว้ครับผม มื้อเช้าก็เลยมาให้คุณแม่บ้านขุนเดชนึ่งให้กินครับผม มื้อนี้แซ่บๆ นำกันพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับ ผักกะหล่ำพี่น้อง หมากบวบ กับแจ่ว แจ่วมะกอกครับพี่น้อง มาครับผม แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับผม
พะโล้ด้วยค่ะพี่น้อง
กับต้มพะโล้ครับผม มาพี่น้อง นึ่งปลาสูดครับพี่น้อง นี่ปลาสูดเด้อพี่น้อง โอ้ เนื้อแข็งสั่น แซ่บพี่น้อง ตำแจ่ว แซ่บ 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 ปลาค่อมีตัวใหญ่ครับพี่น้องนี่ ผมมาฝาก ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ของฝากจากศรีสงครามนะครับเนาะ เนื้อแน่นครับผม บ่ผุเลยพี่น้อง เนื้อปลาสูด เนี่ยครับผม ปลาธรรมชาติเนาะ มันแซ่บครับผม แจ่วมะกอก โอ้ย มันเข้ากันนี่นี่ อื้อหือ สุดยอด ครับผม อย่าลืมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กับขุนเดชพากิน Channel ครับผม ทางยูทูบ ทางเฟซบุ๊กนะพี่น้อง มื้อนี้กะมาครับผม กินข้าวนำกันครับผม แซ่บๆ ยามมื้อเช้าครับพี่น้อง อากาศก็หนาวหนาว มื้อนี้กะขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ